สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งท่าหม้องใดแม่
พุ่นพุ่นไปถ่าอยู่นำหมู่พุ่นเด้อ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย พี่น้อง เกือบเป็นบ่ทัน รถสงวนชัย ยังบ่ทันมานะคะ ตอนนี้ เฮ้ย อีหล่าท่าขึ้นรถตู้บ่คะนี่ รถตู้บ่ทันมา ย้านบ่ทันนะคะ ก็เลยโทรเอิ้น โทรเอิ้นเอื้อยให้มารับ รับมาส่งอยู่บ้านลำพุกเลย ย้านบ่ทันสงวนชัยบ่อยากซื้อรถ ตั๋วรถใหม่นะคะ เพราะว่ามันแพง นะคะ ก็มาท่าอยู่ศาลานี่ล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังค่ะ เกือบแม่นบ่ทันรถพี่น้องคะ เกือบแม่นบ่ทันรถ นะคะ แฮ่งย้านบ่ทันนะคะ พี่น้องคะ เมื่อกี้นี้ โอ้ อีหล่าขี่รถมานำเอื้อยมาค่ะนี่ ขี่สวนกันนำรถตู้ รถตู้เราแต่ไปมหานะคะ สั่วสิรับมหาแล้วกว่าสิโง่กลับมาเกษตรก็น่าจะบ่ทันนะคะ คิดถูกอยู่ที่ให้เอื้อยมาส่งนะคะ ขอบพระคุณพี่แป้งนะคะที่มาส่ง แล้วก็ใคร ให้ค่าน้ำมันเอื้อยเลาที่มาส่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ทรงคือจั่งสิไข้นี่แหละพี่น้องคะ คือจั่งสิไข้ คือสิเป็นหวัดนี่ล่ะ มีน้ำมูกนะคะ อากาศมันเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดีอยู่ค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ว่ามันครึ้ม อากาศครึ้มนะคะ อึมครึม แล้วก็แดด แล้วก็ร้อน เอ๊ย เดี๋ยวก็แดด แล้วก็ฟ้ามืด ฟ้ามืดแล้วก็แดดออกนะคะ คนก็ท่าอยู่ ก็มีคนท่า แสบคอไหมคะตอนนี้ เจ็บคอ ทรงสิเป็นไข้นี่ล่ะค่ะ นั่งท่านะคะ ตอนนี้นั่งท่า มานั่งท่ารถดีกว่า มาซื้อตั๋วใหม่ แล้วก็นั่งท่า เมื่อวาน เมื่อวานก็เห็นมีคนเข้าไปในโดมแล้วนะคะ มาโดมแล้ว น่าจะเป็นการ์ตูนมั้งคะ มาอยู่ในห้องแล้วนะคะ เป็นห้องรวมห้องเก่า พากันอยู่ห้องเก่านี่ล่ะ อีหล่าก็บ่ได้ย้ายไปไสนะคะ ก็นอนอยู่ในห้องล่ะ ชั้นล่าง เพราะว่าบ่อยากขึ้นไปชั้นเทิง เพราะว่าบ่มักขึ้นบันไดนะคะ บ่อยากยกของขึ้นลงขึ้นลง อยู่ชั้นล่างมันดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน มันก็ใกล้ห้องน้ำนะคะ มันสะดวก นั่นแหละค่ะ เวลาซักผ้าจั่งบ่ต้องหอบผ้าลงมา ก็ถือถังแล้วก็ไปซักเลยนะคะ ซักมือนะคะ ซักผ้า ถ้าไปถึงโดมแล้วก็จะกลับเข้าสู่ภาวะนะคะ ภาวะเดิมนะคะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ทรงคือสิไข้ อือ ผมเป็นลอนแล้ว ลอนเป็นคือครัวซองเลย หัวฟูมันไกล ขี่ ขี่รถมานำเอื้อย เอื้อยซิ่งแบบคัก <chuckles> หัวฟูมานำทางนะคะ บรรยากาศ นั่นนะคะ รถตู้ฮอตมา เออ เลิศหลาย นั่นรถตู้ฮอตมานะคะ โอ้ บ่ได้เว้าโพดเดะคันน่ะ ไปแล้วนะคะ รถตู้ฮอตมาส่ง โอ้ ขาดกันน้อยเดียว นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งท่าก่อนสิมายามใดรถสงวนชัย รถสงวนชัยสิมาทางพู้นนะคะ มาแต่ทางอุบลนะคะ มาทางอุบล เดี๋ยวเบิ่งก่อนในใบอีหล่าได้ไปคันใด อ๋อ เที่ยวรถอุบลอุดรนะคะ อืม การคืนตั๋วต้องคืนก่อนรถออกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็หักสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ นะคะ มีคืนตั๋วได้พร้อม เพิ่งรู้ นี่นะคะ ข้างข้างก็เป็นโรงเรียนนะคะ
โอ้นี่บ่แม่ แม่นอยู่ครับมื้อเช้าก็เห็นคันหนึ่งแล่น
อันนี้เป็นโรงเรียนคำเขื่อนแก้วนะคะ คำเขื่อนแก้วธรรมดาซื่อซื่อ
ขี่รถผ่านโรงเรียนนำเขา
ส่วนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ที่อีหล่าเรียนอยู่ฝั่งทางพู้น
ครับ แต่ว่าคันนี้มัน
ฝั่งทางพู้นนะคะ
มันท่าผู้โดยสารใช่ไหม แต่ว่าเห็นคันหนึ่งแล่นอยู่
ปีแรกเคยมาทำการแสดงอยู่นี่ล่ะนะคะ แต่ว่าอยู่หน้าอำเภอนะคะ ใกล้ใกล้กับโรงเรียนเลย ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่โรงเรียน เพราะว่ามื้อนั้นกลับบ้านนะคะ รถหลายหลายนะคะ รถหลายแรง รถอีหลี เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งทางมาแต่อุบลนะคะ ลมเหมือนลมหนาวลมฝนน่ะ มันเป็นลมเย็นเย็นจั่งซี้นะคะ ทรงคือสิบ่สำบายนำล่ะ ลมหนาวบ่ อากาศสิเปลี่ยนบ่คะ คือสิหนาวไวแท้
แม่น นี่คือพอเดะ
หรือมันเป็นผลกระทบมาจากพายุวิภาหรือเปล่า
หลานสาว
ก็บ่รู้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ให้นำแหน่เด้อค่ะ พบพ้อกันคลิปนะคะ เจอกันค่ะบ้านแพงนะคะ